สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโปรเด็ดโปรแรงวันอาทิตย์นะครับผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับพี่ๆเลยนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ สองร้อย ทุกรายการ สององค์ สามร้อย จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมใครไวใครได้นะ สององค์ สามร้อย นะครับพี่ๆนะโปรโมชั่นเบาๆสุดพิเศษเลยรายการเดียว สองร้อย บาทนะครับผมรายการเดียวก็จัดส่งนะครับพี่ๆนะเราส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมพระเครื่องสวยๆราคาแบ่งปันตรงหน้านี้เดี๋ยวผมขอเปิดรายการพิเศษเอาสัก อ่า แปดรายการพี่ๆเป็นมีดหมอเป็นสร้อยเป็นอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะ มาครับเดี๋ยวเริ่มเปิดรายการพิเศษก่อนเลยหลังจากจบรายการพิเศษแล้วเดี๋ยวเรามารับชมด้านหน้านี้กันนะครับมาเปิดรายการพิเศษที่หนึ่งก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวันนี้จะแบ่งปันให้นะครับเป็นมีดนะครับนี่ครับด้ามแกะสลักนะครับแบบนี้นะ เล่มใหญ่ยาวด้วยนะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามแกะสลักแบบนี้นะนี่ครับอ่ะแบบนี้นะครับแบ่งปันให้นะครับผมวันนี้เอา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับพี่ๆนะแบ่งปันให้นะครับดูนะฮะเล่มใหญ่นะครับเอา หนึ่งพันสี่ร้อย พี่เดี๋ยวผมจะถอดอ่าออกมาให้ดูนะครับพี่อ่าดูใบนะครับนี่ใบก็หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนะแบบนี้นะครับเป็นจักรนารายณ์นะครับพี่ อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับพี่นะใครชอบใครสนใจก็ทักทายผมมาได้เลยครับเล่มค่อนข้างใหญ่นะครับถ่ายถ่ายยากนิดนึงพี่ๆอ่ะนี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่นี่ นี่ครับ รวมจัดส่งให้นะครับพี่นะไม่บวกเพิ่มนะครับต่อไปครับรายการพิเศษที่สองนะครับพี่อ่านี้จะเป็น อ่ามีดอันนี้จะเป็น กริด นะครับอันนี้กริดหน้าเกี้ยวนะของหลวงพ่อกวยครับพี่ มีตะกรุดด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับเอาหกร้อยพอพี่ๆหกร้อยบาทครับอ่า นี่ฮะสวยนะครับเล่มใหญ่ด้วยนะครับเป็นกริดด้วยนะนี่ รายการพิเศษที่สองนะครับต่อไปครับรายการพิเศษที่สามครับพี่ๆอ่า อันนี้จะเป็นมีดหมอเหมือนกันนะน่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อบุญมีครับนี่ฮะ แบบนี้ขอห้าร้อยครับผมแบบนี้นะมีดหมอหลวงพ่อบุญมีนะครับห้าร้อยบาทครับ นี่ฮะ นี่เลยอ่าสวยงามนะครับรายการพิเศษที่สามนะครับต่อไปนะครับ พิเศษสี่ครับพี่ๆอ่าอันนี้จะเป็น พระขันครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมครับเป็นพระขันนะใบเก่าๆเลยของหลวงพ่อเดิมพี่ๆนี่มีตะกรุดฝังที่ด้ามกัน นะครับตะกรุดสี่ดอกนะฮะเอาหกร้อยพี่ๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะพิเศษสี่ครับต่อไปครับพิเศษห้าครับตะกรุดหลวงพ่อเงินนะพี่ๆอันนี้นะครับ อ่านี่เป็นตะกรุดของหลวงพ่อเงินนะครับเอาหกร้อยนะครับนี่แบบนี้นะหกร้อยบาทครับ อ่ะใครชอบสนใจนะครับลองทักทายกันเข้ามาดูนะตะกรุดหลวงพ่อเงินครับพิเศษห้านะครับต่อไปครับรายการพิเศษที่หกครับ ลิงอ่าลิงหลวงพ่อดิ่งนะครับเป็นลิงจับหลักสองตัวอยู่คู่กันแบบนี้นะครับพี่ๆนะ อ่ะขอเจ็ดร้อยครับพี่ๆนะเจ็ดร้อยบาทพอใครชอบสนใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับ รายการพิเศษที่หกนะครับต่อไปครับพิเศษเจ็ดครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับแบบนี้ห้าร้อยครับ เนี่ยฮะห้าร้อยบาทพี่ๆอ่าลองดูนะครับถ้าชื่นชอบสนใจนะครับราคาเบาๆครับพี่ๆนี่ มีรอยจานด้วยเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับต่อไปนะครับผมรายการพิเศษรายการที่แปดครับ <coughs> สร้อยหัวงานะครับสร้อยหัวงานี่แบบนี้นะครับเอาเก้าร้อยพอพี่ๆวันนี้นะครับเก้าร้อยครับ นี่ฮะเป็นช้างสวยๆแบบนี้นะครับเก้าร้อยบาทใครชอบสนใจก็รีบทักทายนะครับผมวันนี้รายการพิเศษมีเท่านี้นะครับพี่ๆนะมีเพียงแค่อ่าแปดรายการเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับผมเปิดอ่ะขออภัยพี่ๆ รายการพิเศษจบลงแล้วเดี๋ยวผมลืมฝากช่องทางการติดต่อครับนี่ฮะติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดนะครับพี่ๆนะเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับและไลน์ก็แอดผ่านเบอร์โทรนี้ของผมได้เลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะนะครับอย่าลืมนะติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์โทรของผมนะฮะอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะครับมาฮะสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทเดี๋ยวผมเริ่มเปิดรายการที่หนึ่งใหม่เลยนะครับพี่ๆ นะฮะสำหรับรายการที่หนึ่งของเรานะครับพี่ๆนะจะเป็น เหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะพี่ๆนะนี่ครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับและด้านหลังก็เป็นตากพญาครุฑนะครับรายการที่หนึ่งนะครับส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมต่อไปนะครับ รายการที่สองนะครับนี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆอันนี้ นี่ครับด้านหลังนะฮะ นี่ วัดช้างให้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเลี่ยมโอ้กรอบลงยาซะด้วยนะครับหลวงพ่อเกษมนะรายการนี้นะครับปีหนึ่งเจ็ดพี่ๆหมายเลขสามครับต่อไปครับหมายเลขสี่ครับพี่ๆนะหมายเลขสี่นี่จะเป็นพระนางพญานะครับเข่าตรงครับพี่ๆนี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะฮะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่นะโปรแรงนะครับวันอาทิตย์นะครับพี่นะโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับวันหยุดวันนี้นะครับ สองร้อยสององค์สามร้อยพี่ๆฟังโปรโมชั่นกันดีๆนะครับราคานี้เลยนะพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่หกครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่ๆนะหมายเลขหกครับนี่ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับพี่ๆอ่าเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้นะก็เป็นเหรียญ ลงยานะครับอ่าเหรียญกลมๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นอะไรนะครับผมรายการที่เจ็ดและต่อไปครับแปดครับ นี่ฮะ ก็ จะเป็นลิงจับหลักหลวงพ่อดิ่งครับพี่ๆอ่าลองดูใต้ฐานมีจานนะครับผมหมายเลขแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับพี่ๆนะรายการที่เก้านี่จะเป็นน่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะ เหรียญหล่อนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับรายการที่เก้านะครับต่อไปครับรายการที่สิบครับปิดตาครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับหลวงปู่เอี่ยมพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัด สะพานสูงนะครับ นี่หมายเลขสิบของเรานะครับต่อไปครับสิบเอ็ดครับพี่ๆอ่าเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ลองดูนะครับวันนี้โปรโมชั่นนะผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดนะฮะของเรานะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาพี่ๆนี่เป็นปิดตาแบบนี้นะครับอันนี้มันมีเม็ด อ่าพลอยหรือว่าเพชรนะครับอยู่ข้างหลังนะแบบนี้นะครับฝังอยู่สองเม็ดนะครับนี่รายการที่สิบสอง ต่อไปครับหมายเลขสิบสามครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพระ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์พิมพ์ขี่คุดนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบสามของเรานะครับต่อไปครับรายการที่สิบสี่อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆเนี่ยฮะไม่ไม่ทราบที่เลยนะครับหมายเลขสิบสี่ต่อไปครับสิบห้าครับเหรียญ ระฆังหลวงพ่อเกษมครับผมนี่ฮะ รายการที่สิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่สิบหกครับพี่ๆเป็นพระรอดนะอันนี้นะครับ เป็นพระรอดกุมหาวันนะครับลำพูนนะครับผมต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับแบบนี้นะ สวยๆเลยใครชอบใครสนใจลองทักทายดูนะครับต่อไปครับสิบแปดครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับก็อันนี้จะเป็นพิมพ์ หนุมานนะครับนี่เป็นพระเนื้อดินนะ รายการนี้พิเศษหน่อยนะครับมีตลับให้ด้วยนะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่สิบเก้าครับเหรียญ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยพี่ๆสองสี่ห้าเก้านะครับ นี่ฮะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะเก่าเลยเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะหมายเลขสิบเก้าของเรานะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับพระสมเด็จ นะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จกลุบางขุนพรหมนะพี่ๆนะนี่ครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับต่อไปครับยี่สิบเอ็ดครับเป็นปิดตา นะครับเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะลองดูนะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกด้วยนะครับนี่ มาครับรายการต่อไปครับยี่สิบสองนะครับพี่ๆ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสองเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ นี่ครับต่อไปครับยี่สิบสามครับเหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับเหรียญ อ่าอันนี้จะเป็น หลวงพ่อละออนะพี่ๆนะ นี่ นี่ครับนครสวรรค์นะคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับแต่เป็นหลวงพ่อละออนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ต่อไปครับยี่สิบห้าครับเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่ นี่ครับหมายเลขยี่สิบห้าอ่าลองดูนะครับต่อไปครับยี่สิบหกครับปิดตาหลวงพ่อแก้วครับ นี่ฮะเป็นเนื้อผงจุ่มรักนะครับผม รายการที่ยี่สิบหกต่อไปครับยี่สิบเจ็ดครับหลวงปู่ทวด รายการนี้ฐานบัวล้อมนะอยู่ในตลับนะครับแบบนี้นะฮะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับต่อไปครับหมายเลขยี่สิบแปดครับอันนี้จะเป็น เหรียญโอภาสีนะครับ นี่ฮะเหรียญสวยอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับเหรียญโอภาสี ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับพระสมเด็จนะครับพี่ๆอ่าลองดูนะครับ เนื้อสวยด้วยนะนี้นะครับหมายเลขยี่สิบเก้าพี่ๆลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบครับยี่สิบห้าศตวรรษนะครับแบบนี้นะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ มีตลับให้พร้อมเลยนะครับรายการที่สามสิบต่อไปครับสามสิบเอ็ดครับสมเด็จวัดระฆังพี่ๆอยู่ในตลับสแตนเลสเนื้อแตกรายงาสวยนะครับ อ่ารายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปครับสามสิบสองนะครับเป็นพระนางพญานะครับเหมือนเคลือบนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่อยู่ในตลับอย่างดีนะครับรายการที่สามสิบสองต่อไปครับสามสิบสามครับเป็น พระเนื้อชินนะครับเป็นพระเนื้อชินแบบนี้นะฮะรายการที่สามสิบสามต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่ครับพระปิดตาครับพี่ๆนี่ครับด้านหลังนะฮะนี่ คือหมายเลขสามสิบสี่นะครับต่อไปครับสามสิบห้าครับเหรียญหลวงพ่อสุด อันนี้จะเป็นเหรียญลงยานะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่ๆนี่ รายการที่สามสิบห้าต่อไปครับสามสิบหกครับเป็นพระแก้วมรกตนะครับพี่ๆนี่ครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะครับรายการที่สามสิบหกของเรานะต่อไปครับสามสิบเจ็ดครับเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนะครับพี่ๆนี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ ต่อไปครับสามสิบแปดครับเหรียญหล่อโบราณพี่ๆอันนี้ไม่ไม่ทราบที่เลยนะครับหมายเลขสามสิบแปดของเรานะครับผมต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้าครับ มาดูเป็นพระกิ่งนะครับนี่กิ่งไม่ทราบที่นะเนื้อออกเหลืองๆสวยดีนะครับพี่ๆดูนะฮะนี่ ยังมีเขย่าดังอยู่นะครับ รายการที่สามสิบเก้านะครับต่อไปครับสี่สิบครับเป็นพระสังกัจจายนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆวันนี้ก็ลองดูนะครับสององค์สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับผม เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับปีสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผมต่อไปครับสี่สิบสองนะหมายเลขสี่สิบสองนี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับรายการนี้อ่าลองดูนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ อยู่ในตลับสวยๆเลยนะครับต่อไปครับสี่สิบสามครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ นี่ฮะสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับรายการที่สี่สิบสามต่อไปครับสี่สิบสี่กันเลยนะครับจุฬาลงกรณ์สยามินนะครับ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับผมหมายเลขสี่สิบสี่ต่อไปครับสี่สิบห้านะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เหรียญเนื้อเปียกทองนะแบบนี้นะครับผมรายการที่สี่สิบห้าต่อไปครับสี่สิบหกครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่ๆนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ฮะหมายเลขสี่สิบหกของเรานะครับต่อไปครับสี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้หลวงปู่ไข่ครับ อันนี้มีตลับสแตนเลสนะนี่ รายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปครับสี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญนาคปกนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะนี่ หมายเลขสี่สิบแปดนะครับต่อไปนะครับผมรายการที่สี่สิบเก้านะครับพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมพี่ๆนี่ รายการที่สี่สิบเก้านะครับผมต่อไปครับรายการที่ห้าสิบครับหลวงพ่อกรวย นะครับเป็นสมเด็จนะครับแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะครับด้านหลังแปะแผ่นทองฝาบาทแล้วก็ลงจานหลวงพ่อกลวยด้วยนะครับ ต่อไปครับห้าสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่ๆนะนี่ครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสองครับจอบเล็กนะพี่ๆนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขห้าสิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสามกันเลย นะครับเหรียญหล่อโบราณครับหลวงพ่อไปร่วัดกำแพงนะพี่ๆนะหมายเลขรายการที่ห้าสิบสามครับรายการนี้ต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสี่นะครับเป็นพระรอดนะครับ นี่เป็นพระรอด มาต่อที่รายการที่ห้าสิบห้านะครับผมนี่ฮะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับเป็นสองด้านด้วยนะ นี่ครับหมายเลขห้าสิบห้าของเรานะครับต่อไปครับห้าสิบหกครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษม นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับแต่เนื้อสวยดีนะครับรายการที่ห้าสิบหกต่อไปครับห้าสิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเป็นรุ่นใต้ร่มเย็นนะนี่ครับใต้ร่มเย็นปีสองหกนะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้นะครับผมรายการที่ ห้าสิบเจ็ดต่อไปครับห้าสิบแปดครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับดูโอ้โหแล้วเหรียญนี้สวยนะครับผมดูนะฮะโอ้โหอยู่ในราคาโปรโมชั่นแบบนี้ต้องไวนะครับผมสำหรับรายการที่ห้าสิบแปดต่อไปครับห้าสิบเก้าครับเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงปู่หลิวนะ นี่ครับหมายเลขห้าสิบเก้านะครับผมต่อไปครับรายการที่หกสิบครับเป็น ขุนแผนนะครับผมนี่ขุนแผน หลวงปู่ทิมครับตะกรุดสองดอกนะครับผมรายการที่หกสิบต่อไปครับหกสิบเอ็ด หลวงปู่ทวดครับอันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อผงว่านนะอ่ะ นี่ครับลองดูนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับผมต่อไปครับหกสิบสองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้แกะนะเป็นไม้แกะเป็นพระด้านในนะครับพี่ๆไม่แน่ใจว่าเกจิอาจารย์ไหนนะครับเป็นหมายเลขที่หกสิบสองแล้วกัน ต่อไปครับหกสิบสามครับเป็นพระ ซุ้มกอนะครับมีการลงรักปิดทองมานะครับรายการนี้นะ รายการที่หกสิบสามนะครับต่อไปครับหกสิบสี่ครับเป็นพระลีลานะครับ เนื้อดินพี่ๆนี่อยู่ในตลับนะครับหมายเลขหกสิบสี่ต่อไปครับหกสิบห้านะครับหลวงปู่ทวดเตารีดครับ นี่ฮะหมายเลขหกสิบห้านะครับพี่ๆลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบหกครับอันนี้เหรียญ ไม่ทราบนะฮะอันนี้เขียนว่าวัดสะพานนะครับ นี่ เป็นรายการที่หกสิบหกต่อไปครับหกสิบเจ็ดครับเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือหน้ากากทองครับ นี่ฮะรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบแปดครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับขี่หนุมานนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรายการที่หกสิบแปดต่อไปครับรายการที่หกสิบเก้าครับหลวงปู่เผือก นี่เลยขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกครับรายการที่หกสิบเก้าครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบนะครับเหรียญหลวงพ่ออี นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสองสี่เจ็ดสามนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผมรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับพระซุ้มกอของเรานี่เองนะครับดูนะฮะ อ่าที่แขนนี่กำไลด้วยนะครับพระซุ้มกอนะครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดต่อไปครับเจ็ดสิบสองครับเหรียญหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมครับรายการที่เจ็ดสิบสองนะต่อไปครับหมายเลขรายการที่เจ็ดสิบสามครับเป็นเหรียญเจริญพรพี่ๆเจริญพรบนปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิมครับรายการที่เจ็ดสิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบสี่ครับเหรียญหล่อโบราณอันนี้ไม่ทราบที่นะ นี่ครับหมายเลขเจ็ดสิบสี่ของเรานะครับต่อไปครับเจ็ดสิบห้านี่สมเด็จอันนี้สมเด็จด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมแบบนี้นะครับแล้วก็มีฝังแบบนี้นะครับรายการที่เจ็ดสิบห้าต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบหกครับ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับพี่ๆรุ่นหนึ่งด้วยนะครับนี่อยู่ในตลับเลยนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดครับปิดตา หลวงพ่อทับวัดอนงเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบแปดนะพี่ๆนะอันนี้เป็นพระปิดตายันยุ่ง นะครับไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผมรายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเก้าครับพระสมเด็จครับ นี่ฮะสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆนะเนื้ออย่างสวยอย่างเก่าเลยนะครับผมต่อไปรายการที่แปดสิบครับพี่ๆนี่ สมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะครับมีคราบความเก่านะมีหลายเนื้อหลายพิมพ์นะครับลองเลือกรับเอ่อ ลองเลือกรับชมดูนะฮะ ต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบเอ็ดนะครับนี่เหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับผมรายการที่แปดสิบเอ็ดและต่อไปครับแปดสิบสองครับ อันนี้จะเป็นทางด้านของเอ่อเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับหล่อโบราณนะแบบนี้นะครับหน้าเสือหลวงพ่อน้อยอยู่ในเลี่ยมนะครับรายการที่แปดสิบสองต่อไปครับแปดสิบสามครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับ นี่ฮะรายการที่แปดสิบสามต่อไปครับแปดสิบสี่เหรียญอาจารย์ฟั่นฉลุลงยาครับแบบนี้นะ หมายเลขแปดสิบสี่นะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบห้าครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติครับ สองสี่หกเก้านะครับรายการที่แปดสิบห้านะต่อไปครับแปดสิบหกครับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ นี่ อ่าเหรียญหงเชื่อมนะครับผมรายการที่แปดสิบหกต่อไปครับแปดสิบเจ็ดครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ <coughs> นี่ฮะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆรายการที่แปดสิบเจ็ดต่อไปครับแปดสิบแปดครับพระสมเด็จพี่ๆ อ่าลองดูนะครับพระสมเด็จเนื้อเก่าๆด้วยหน้านี้นะครับผมรายการที่แปดสิบแปดและต่อไปครับ แปดสิบเก้าครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมครับ หมายเลขแปดสิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่เก้าสิบนะครับพี่ๆนะหลวงปู่แพ้วนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญหน้ากากทองของหลวงปู่แพ้วนะ รายการที่เก้าสิบนะครับต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดครับพระสมเด็จพี่ๆ <coughs> นี่ฮะ เกศทะลุซุ้มนะรายการนี้นะสวยงามนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบสองครับสมเด็จเหมือนกันนะฮะวัดระฆังพิมพ์เส้นได้พี่ๆแบบนี้นะครับรายการที่เก้าสิบสามต่อไปครับเก้าสิบสี่นะครับนี่ วัดระฆังเหมือนกันนะครับลองดูนะพี่นะมีหลายองค์นะครับสมเด็จนะครับ จำหมายเลขจำรายการมากันให้ดีๆนะครับผมและต่อไปครับเก้าสิบสี่ครับพระผงกระดูกผีครับ นี่สวยงามนะพี่นะต่อไปครับหมายเลขเก้าสิบห้าครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมอันนี้ก็รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าครับอยู่ในตลับนะต่อไปครับเก้าสิบหกครับเป็นหลวงปู่ทวดหรือเปล่า นะครับเนี่ยเป็นเบตงนะเขียนว่าเบตงนะครับรายการนี้นะครับรายการที่เก้าสิบหกครับต่อไปครับเก้าสิบเจ็ดครับหลวงพ่อเนียมครับเนื้อตะกั่ว นี่สองด้านเลยนะครับรายการที่เก้าสิบเจ็ดต่อไปครับเก้าสิบแปดนะครับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว นะครับหลวงพ่อท่านเขียวนะรายการนี้นะครับสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับปีนะครับนี่คือรายการที่เก้าสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่เก้าสิบเก้าครับเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะ นี่ครับหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับสวยงามนะครับผมและต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยครับเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่คือรายการที่หนึ่งร้อยนะครับผมต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับหนึ่งร้อยหนึ่งนี่จะเป็นเหรียญหน้าซ้อนพ่อแดงพ่อเจริญนะพี่ๆนะ นี่ครับต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยสองครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ นี่เลยฮะใครชอบสนใจก็ลองทักทายมาดูนะครับต่อไปครับร้อยสามนะครับเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพี่ๆนี่อันนี้จะเป็น ลองพิมพ์หรือเปล่านะครับลองดูนะฮะ นี่ครับยังมีปีกอยู่นะเป็นรายการที่ร้อยสามนะครับต่อไปครับรายการที่หนึ่งร้อยสี่นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามสองสี่หกห้าครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งร้อยสี่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับมีหนึ่งร้อยสี่รายการนะครับพี่ๆนะช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ด นะครับผมวันหยุดนะครับพักผ่อนกันสบายๆนะครับรับชมดูแล้วชอบองค์ไหนก็สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยวันนี้คลิปอาจไม่ยาวมากแต่มีแบ่งปันให้แบบ เยอะอยู่นะครับร้อยกว่ารายการแล้วก็มีรายการพิเศษนิดหน่อยต้นคลิปก็ลองรับชมดูนะครับหากชื่นชอบสนใจก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอกราบตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ